นี่คือ F สี่ Phantom II เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด กองทัพอเมริกาต้องการเครื่องบินขับไล่ที่แรงกว่า เร็วกว่า และดุดันกว่าเดิม แมคโดนัลล์ดักลาสรับคำสั่งที่จะสร้างเครื่องบินที่บินเร็วกว่าเสียง สอง เท่า ชื่อ codename F สี่ Phantom สอง และนี่คือจุดเปลี่ยนของสงครามทางอากาศตลอดกาล เครื่องยนต์คู่ General Electric เจ เจ็ดสิบเก้า แรงม้า หมื่นเจ็ดพัน ตัว ทำความเร็วสูงสุดถึงมัค สองจุดสองสาม หรือประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้สูง หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร ระยะทำการ สองพันหกร้อย กิโลเมตร บินข้ามประเทศได้ แต่ที่ประหลาดที่สุดคือ เอฟ สี่ ไม่มีปืนกลประจำเครื่อง แต่ถูกปรับปรุงให้ติดตั้งขีปนาวุธ แปด ลูก เช่น เอ ไอ เอ็ม เจ็ด Sparrow สำหรับยิงไกล และ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการต่อสู้ประชิด ในสงครามเวียดนาม เอฟ สี่ ได้พิสูจน์ตัวเองในการทำภารกิจทิ้งระเบิด และภารกิจอื่น ๆ จากวันนั้นกว่า สิบสอง ประเทศทั่วโลกสั่งซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ และมีการผลิตไปทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลำ วันนี้ เอฟ สี่ Phantom สอง ยังคงประจำการอยู่ทั้งกรีซ อิหร่าน และตุรกี กว่า หกสิบ ปียังแกร่งไม่แพ้ใคร มันคือราชาแห่งท้องฟ้าที่เปลี่ยนหน้าตาของสงครามทางอากาศไปตลอดกาล